สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ map 99 Nights in the Forest หรือ 99 คืนในป่านะครับ ผมก็จะนทิปเลยนะครับ ผมก็ ให้เคลียร์ให้มันว่างแบบนี้นะครับ แล้วก็วางสคริปต์ลงไปแล้วกด execute ได้เลยนะครับหลังจาก execute แล้วมันขึ้นแบบนี้ก็คือมัน execute ให้แล้วนะครับ แล้วก็รอสคริปต์ขึ้นสักครู่นะครับ อาจจะมีอาการ lag นิดนึงเพราะว่าสคริปต์มันกำลังโหลดนะครับ เพราะว่าสคริปต์ตัวนี้มันแบบฟังก์ชันเยอะนะ โอเค ส่วนอันที่มันขึ้นว่า patch นี่ก็คือใช้ไม่ได้นะครับ โดนแก้ไขแล้วนะ เราก็จะไปที่ฟังก์ชัน main กันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Infinity ปลูกนะครับ ส่วนฟังก์ชัน auto ก็มีประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ ส่วน movement ก็สามารถเปิดได้นะ มันก็จะวิ่งเร็วนะครับ ปรับได้ว่าจะเอาเร็วประมาณไหนนะ แล้วก็มี Infinity Jump มีต่างๆนะครับ ประมาณนี้เลย ลบหมอก ลบอะไรได้หมดเลยนะครับ ลบท้องฟ้าได้ด้วยนะ ประมาณนี้ โอเค ส่วนเมนู main นะครับ ก็จะเป็น auto ปลูกนะครับ สแปมปลูกนะครับ แบบนี้ แล้วก็จะมี God Mode นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้1ทีนะครับ นี่นะ เขาบอกว่าให้เราเปิด auto กินไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่หิวตาย แล้วก็มี auto แบบ อันนี้มันจะเปิดแล้วมันก็จะลอยตัวบนฟ้านะครับ หรือจะปิดก็ได้แล้วแต่นะ ถ้าเปิดแล้วมันก็จะอยู่บนฟ้าแบบนี้ มันก็จะแบบดู safe safe กว่านะ ประมาณนี้ โอเค ต่อมาก็จะเป็น Q Aura นะครับ สามารถเปิดได้หมดเลยนะครับ มันก็จะมีวงขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ ก็เปิดตามนี้ได้เลย ก็ใช้ฟาร์มวัน ใช้อะไรฟาร์มอะไรชิวๆเลยนะ ส่วนนี้ก็จะเป็น auto แบบตัดต้นไม้นะครับ ประมาณนี้ มันก็จะตัดต้นไม้ให้เราแบบนี้เลยนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นพวก auto กินอัตโนมัตินะครับ ก็เปิดไว้ได้นะครับ หลอดความหิวพอถึง 80 มันก็จะกินให้กลับไปเต็ม100เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละ ไม่มีละ แล้วก็มาที่ auto นะ ผมก็จะไปที่ auto campfire นะ ตรงนี้เราเปิดปุ๊บมันก็จะเอาของมายัดใส่ให้เราแบบนี้เลยนะ ส่วนอัน auto ข้างล่างเนี่ยสองอันนี้ก็คือมันจะดึงไม้มาใส่ตรงโต๊ะ craft ให้เรานะครับ กับดึงเกียร์มาใส่ ประมาณนี้ ก็เปิดก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้แล้วแต่ อันนี้มันก็จะเป็น auto เก็บกล่องนะครับ มันยังเป็น beta อยู่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็รีวิวแค่นี้แหละครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย